มันเป็นสุดยอดรถไถนา ถ้าเว้าเรื่องการไถ ไถบ่เข้าตั้งแต่ถนนคอนกรีตกับถนนลาดยาง บ่มีดอกสิมาไถพอขูดๆไถพอถากๆนี่ผานไถเด้อบ่แม่นช้อน ถ้าเว้าเรื่องปั่นนานี่แฮงคัก ขี้ฝุ่นคือสิได้เข้าดังข่อยจักเทื่อเดียวนี่ กดเป็นกดเหยียบเป็นเหยียบ ความเร็วตอนปั่นนั่นเร็วเหนือขี้ฝุ่นพู้นตั๊ว งานปั่นนี่เนียนเป็นเนียน เรียบเป็นเรียบ บ่มีฮอดฮอยสกี ถ้าเว้าเรื่องการดันน่ะบ่ ดันบ่ได้ตั้งแต่น้ำอยู่ในห้วยนั่น รถไถคันนี้หม่องจอดสิอยู่อู่ หม่องไปดูๆนั่นแม่นร้านขายอะไหล่ นี่แหละก็เป็นที่มาของคำว่าคนขับเป็นน่ะเขาบ่ปาก คนขับพอกากๆน่ะขี้คุยปานหยัง มันเป็นสุดยอดรถไถนา ถ้าเว้าเรื่องการไถ ไถบ่เข้าตั้งแต่ถนนคอนกรีตกับถนนลาดยาง บ่มีดอกสิมาไถพอขูดๆไถพอถากๆนี่ ผานไถเด้อบ่แม่นช้อน ถ้าเว้าเรื่องปั่นนานี่แฮงคัก ขี้ฝุ่นคือสิได้เข้าดังข่อยจักเทื่อเดียวนี่ กดเป็นกดเหยียบเป็นเหยียบ ความเร็วตอนปั่นนั่นเร็วเหนือขี้ฝุ่นพู้นตั๊ว